สวัสดียามเย็นครับ ช่วงเย็นหิวแล้วครับ หาข้าวเย็นกินครับ วันนี้มาที่ตลาด 62 บล็อคนะฮะ นะครับ อันนี้ป้ายไฟด้านหน้าครับ สวยงามนะครับ ตลาด 62 บล็อคนะครับ ก็ จะอยู่ออกมาทาง ฝั่งสีฐานกาญจนาภิเษกแล้วนะครับ ก็คือ เนี่ย ถ้าเราตรงออกไปนะครับ ก็จะไปทะลุถนนมะลิวัลย์นะครับด้านขวาก็จะเป็นอาคารกาญจนาภิเษกนะครับ แล้วก็บึงสีฐานนะฮะ อันนี้ผมถ่ายจากลานจอดรถนะครับ กว้างขวางครับจอดรถได้หลายคันนะฮะด้านในก็มีที่จอดอีก นะครับ ตรงหลังคาดำๆตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นศูนย์อาหารนะครับ ก็จะเป็นร้านอาหารเยอะนะฮะให้เลือกทานได้นะครับ แล้วก็ ตรงด้านข้างนะครับ ตรงบริเวณด้านนู้นนะครับ ก็จะมีเขาจัดเป็นพื้นที่ไว้ให้ถ่ายรูปด้วยนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูครับ ก็จะเป็นตู้ คอนเทนเนอร์นะครับ มาเรียงกันแล้วก็ มีการทำ มีปั๊มลวดลายลงไปนะครับ แล้วก็เป็น โลโก้ของตลาดนะครับ ก็ คนจะนิยมเข้ามายืนถ่ายรูปกันตรงนี้ครับ ครับวันนี้ก็จะเป็นซุ้มทางเข้าอีกด้านหนึ่งนะครับ นะฮะ ก็เข้าได้สองทางนะครับนี่ก็จะมีจัดเป็นบันไดนะครับ เป็น ไว้คนขึ้นไปนั่งถ่ายรูปนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นบล็อกที่ถ่ายเมื่อกี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ใกล้คริสต์มาสแล้วครับ ก็จะมีการทำต้นคริสต์มาสแล้วก็ตกแต่งไฟนะครับ ก็ให้คนไปยืนถ่ายรูปได้นะ คือเป็นไอเดียในการทำตลาดที่สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น อีกลวดลายหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลิงกอริลลานะครับ แล้วก็แบกแคนอยู่นะฮะมีผ้าขาวม้าคาดคอด้วยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับว่าจะมีอะไรขายบ้าง นะครับ ก็ซื้ออาหารจากด้านในแล้วมานั่งด้านนอกก็ได้นะครับ บรรยากาศดีครับ ถ้าฝนไม่ตกนะฮะ บรรยากาศด้านในนะครับ ก็จะมีร้านขาย เยอะนะครับ ก็เป็นพวกอาหารตามสั่งนะครับ โจ๊กจับเส้น นะครับ ร้านน้ำนะครับ น้ำส้มนะฮะ ส้มตำก็มีครับ เดี๋ยวเราลองเดินดูนะฮะ
พูดภาษาแบบไอ้ก็สอบก็ไม่อยากพูดเยอะ
นี่ครับ JR ครับอยากกินไก่ทอดครับ <laughs> อันนี้มีร้านไก่ทอดนี้ขายยังไงครับเนี่ย
ชิ้น10 บาทค่ะ
10 บาทคือชิ้นไหนครับ
10 บาทค่ะ
อ๋อด้านหน้าแถวหน้านี้จะเป็น10 บาทใช่ไหมครับอ๋อแล้วด้านหลังนี่นะครับเนี่ย
จะเอานี่จะเอานี่เอา
อันนี้สะโพก20 30
อ๋อครับราคาไม่แพงครับเอาจะเลือกที่เอาไหนลูก
เอาอันนี้ก่อน
เอาไหนครับอันนั้นเอานั้นกี่ชิ้น
เอาอันนี้สองชิ้นครับ แล้วก็เอาอันนี้หนึ่งครับ
ปีกเป็นวิงแซบนะครับ2 ชิ้น
รสชีสค่ะ
รสชีสนะฮะรสชีสอันนี้รสชีสนะครับ
รสชีสรสชีส ชีสชีส
แล้วเอาไหนอีก
ผมเอาไม่เอารสชีสดีกว่า ผมไม่ค่อยชอบรสชีส
เอา เปลี่ยนเขานึกว่าเป็นเผ็ดใช่ไหม
ใช่จะนึกว่ามันเผ็ดอันไหนเผ็ดครับอันไหนวิงแซ่บครับ
เอาไหนลูกทางนั้นเอาไหน เนี่ยวิงแซบเนี่ยอันนี้วิงแซบ
เอาน่องสองปีกสองครับเอ้ยเอาน่องสองอะไร
ได้แล้วครับได้แล้วก็เดี๋ยวใส่ถุงไปนั่งทานข้างนอกนะครับ เป็นเท่าไหร่ครับผม
30ค่ะ
30 บาทนะครับ เนี่ย ครับ
ไปแล้วจะได้ของกินแล้ว
ไปแล้วครับเด็กได้ของกินแล้วเดี๋ยวเรา เดินต่อไปดูด้านหลังนะครับด้านหลังจะมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมทะลุมาด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ย อ๋อด้านหลังก็จะเป็น เนี่ยครับเป็นตู้คอนเทนเนอร์อยู่นะ เป็นร้านที่ทำจากตู้คอนเทนเนอร์นะครับเป็นร้านเช่านะครับ ด้านหน้าผมก็จะเป็นร้านเสรีไก่ย่างเขาสวนกวางนะ ครับ โอ้ที่จอดรถสะดวกมากครับเพราะว่าจอดได้รอบเลยมีที่จอดรถรอบตลาดเลยนะครับ ก็รวมไปถึงด้านข้างด้วยนะฮะด้านข้าง ก็จะมีบล็อกของร้านเช่าอยู่เหมือนกันนะครับนี่ก็จะเป็นที่นั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ บรรยากาศปลอดโปร่งนะครับน่านั่งนะ ก็มีร้านให้เลือกหลายร้านนะครับ มีสองฝั่งนะครับด้านนั่งด้านในก็จะมีสองฝั่งคือเมื่อที่ผมเดินเมื่อสักครู่เนี่ย จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับเป็นฝั่งโน้นนะครับ ครับมีสองฝั่งนะฮะ กว้างขวางครับ จัดไฟสวยนะครับตอนนี้ ก็เป็นที่ที่ นักศึกษานะครับแล้วก็ชาวมขนะครับ นิยมมาทานข้าวอีกที่หนึ่งนะครับโดยเฉพาะตอนเย็นนะช่วงเย็นเนี่ย จะบรรยากาศดีนะครับแล้วก็สวยมากนะครับ เมื่อกี้เดินผ่านมาหิวแล้วครับคราวนี้ <laughs> เดี๋ยวจะเข้าไปเลือกซื้ออาหารกินแล้วนะครับก็ แวะมาขอนแก่นก็มาเที่ยวแวะมาเที่ยวมาทานอาหารได้นะครับบรรยากาศดีครับ ตลาด 62 บล็อคนะครับ วันนี้คงปิดคลิปแค่นี้ครับสวัสดีครับ